สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์นะพี่น้อง พี่น้องจ้า มามากินข้าวกับยายทิพย์มีหยังสู่กินมาเบิ่งกันเลย <coughs> ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ดแซ่บๆพี่น้องจ้า ลาบเป็ดนะคะ แล้วก็ แกงขี้เหล็กเห็นไหม แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูพี่น้องจ้า นี่ก็ผักมาหนึ่งสวนนะจ๊ะ ผักก็มีแตงมีผักสะเดามี เขือมีผักกาดพี่น้องสลัด ผักมาหนึ่งสวนนะจ๊ะพี่น้อง เจียวบองพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๊ะ เจียวบองนะจ๊ะ อันนี้ก็มีกระเทียม มีขิงพี่น้อง กระเทียมมีขิง กินกับลาบเป็ดพี่น้อง แล้วก็มีพริก ขี้หนู ลูกโดดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องอันนี้ ลาบเป็ดนะจ๊ะข้าวเหนียวก็มีอยู่พี่น้อง อืม ข้าวเหนียว มามามากินข้าวกับยาย พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ สุขุสุคนสุหมองสุบอนสุแจนล่ะพี่น้อง กินข้าวน้ำยายทิพย์ยายทิพย์พาแซ่บอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ กินข้าวกับลาบเป็ดนะจ๊ะ อันนี้ก็ ผลไม้แก้เผ็ดเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องมีกล้วยมีอ่ะส้มพี่น้อง นี่นี่ก่อน หลายอย่างโพดพี่น้อง ไม่ใช่ เกะกะไว้นี่ก่อน มามามากินข้าว ผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กนี่แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บเลย มามามาพี่น้อง ขอน้ำยาย ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ยายทิพย์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมนะพี่น้องเด้อ กระเทียม กินกับลาบเป็ดพี่น้อง <coughs> เข้ากันน้ำล้ำพี่น้องเอ้ย พยากรณ์อากาศเขาก็ว่าฝนสิตกพี่น้องแม่นบ่เขาว่าฝนสิตกเด้ยายสิไปขายของได้บ่บุพี่น้องจังว่าซ่อมมึงอยู่นี่ที่เป็นท่าใดมือนี่วันอังคารเพิ่นว่าฝนสิตกฝนตกห้ำดอกม่วงพี่น้องมันเบิดหนาวมันสิเข้าหน้าแล้งเนาะมันสิเข้าหน้าแล้งมันเบิดหนาวฝนตกห้ำดอกม่วงดอกบักอิหยังหรอเพิ่นเอิ้นเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า แตงพี่น้องขิงพี่น้องอืมกินกับลาบเป็ดเข้ากันเจียวบองเข้ากันคือกันเจียวบองแซ่บพี่น้อง <coughs> บองสุกได้พี่น้องเจียวบองบองสุกผักสะเดาพี่น้องงามบ่อันนี้ก็ผักอะไรนี่เขาเอิ้นเอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้องผู้ลางคนก็เอิ้นอ่าอิหยังก่อตูมอิหยังยอดผักอิหยังล่ะเป็นเปรี้ยวๆพี่น้องอันหยังน้อแค่ก็บ่ฮู้ตูมญี่ปุ่นบ่ตูมอิหยังบ่เพิ่นเอิ้นเอิ้นบ่เป็นแต่ว่ากินเป็นอยู่เอิ้นบ่เป็นพี่น้องฝนสิตกจักสิไปขายของได้บ่พี่น้องยายก็ได้ <coughs> เบิ่งก่อนบ่เป็นตาไปก็สิบ่ไปพี่น้องไปแล้วเปิดร้านแล้วมันบ่คุ้มแหม <coughs> ถ้าฝนตกค่ำแล้วมันบ่คุ้มพี่น้องเบิ่งก่อนว่าอาการมันสิเป็นจั่งใด กระเทียมก็เป็นยาเลยพี่น้องเมืองหัวกระเทียมเลยพี่น้อง เป็นยา ลูกโดด กินมะพริกเผ็ดๆนี่สั่งแต่มันไอแล้วพี่น้อง ไอเลยยาย มามาพี่น้องกินน้ำกัน ลาบเป็ดแซ่บๆพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่แคบหมูพี่น้อง แคบหมู แซ่บ สะระแหน่พี่น้อง ก็ได้กินหยังแน่เนาะแจ่วบองก็แซ่บพี่น้อง แจ่วบองซื่อๆก็แล้วครับเขาได้ขันย่างบ่มีแนวกินมากพี่น้อง แจ่วบองกับผัก ก็แล้วคาบแล้ว กินเพื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ คิดอย่างไร กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ พี่น้องจ๋า น้องๆที่เขามาหายายน่ะถ่ายในเด้อพี่น้องเด้อเขาใจร้อนเด้อ ถ่ายยายในเด้อ ได้กับไปที่เดียวไปได้เด้อทยอยทยอยพี่น้อง คือยายบอกคือยายว่าหั่นล่ะ คือเก่าล่ะฮักกันคือเก่าล่ะ ตามไปหากันสู้มองสู้บอนสู้แจแล้วพี่น้อง มันคือแม่นแท้พยากรณ์อากาศเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝนลิ้นเนาะแม่ ฝนลิ้นแล้วก็ฝนติดตกวันอังคารแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย ลิ้นปอแปะแล้ว ระวังบ่แห้งดอก ตกมาแล้ว มาแม่นแท้เนาะ แม่นนี่ดี กรมอุตุนี่มาแม่นแท้ แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง บ่ขมนะพี่น้อง บ่ขมแหม จืดดีดี แต่ว่าให้มันขมจักหน่อยแหละพี่น้องมันจืดหลายมันก็บ่แซ่บ กระเทียมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินน้ำยายเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องลาบเป็ด โอ้ยแซ่บๆ เราพี่น้อง อิ่มพี่น้อง อิ่ม อิ่มแล้ว ซ้ำนี่แหละกินได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แซ่บ แซ่บที่สุดในสามโลกเลย ลาบเป็ดแซ่บแกงขี้เหล็กก็แซ่บแจ่วบองก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ยายอิ่มเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ